สวัสดีครับทุกคน มีใครชอบตัวละครเฮโซเหมือนผมบ้างครับ หลังจากที่ได้เล่นน้องไปผมรู้สึกว่าเฮโซเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมาก วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปทำอาหารเมนูพิเศษให้กับน้องเฮโซกันครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าน้องชอบทานของทอดมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำอาหารพิเศษเราจำเป็นต้องมีเมนูธรรมดาก่อนนะครับ ร้านที่ขายเมนูธรรมดาของเฮโซก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับผม ร้านโอโยโกะนะครับ ร้านจะอยู่ตรงประเทศอินาซึมะอยู่ที่เกาะริโตะนะครับผม
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
หลังจากที่ทุกคน teleport มาแล้วก็ให้เดินลงมาข้างล่างทางขวามือนะครับ แล้วก็คุยได้เลย
今日自分らしく
เลือกซื้อของนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกทั้งหมดสองเมนูนะครับ
ご機嫌に過ごしたい。
ใครที่มีโมราเหลือเฟือก็ซื้อทั้งสองเมนูเลยก็ได้ครับแต่ว่าเมนูพิเศษของเฮโซจะเป็นคัตสึแซนด์วิชนะครับผม
人と会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった
โอเคครับทุกคนเราได้เมนูอาหารมาแล้วเนาะเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับผม
エスエヌエスのおかげで
หลังจากเข้าเมนูทำอาหารเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นเราสามารถกดตรงที่ตัวกรองทั้งหมดได้เลยนะครับ
幸せの種植える。エスエヌエスのせいで言葉のトレーニング
หลังจากที่ซื้อมาแล้วใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้สูตรอาหารสามารถกดสูตรอาหารแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเมนูการโจมตีเลยนะครับ จากนั้นเลือกเมนูคัตสึแซนด์วิชได้เลยครับ ส่วนประกอบที่ใช้ก็จะมีแป้งสาลี มีเนื้อต่างๆ และก็อันสุดท้ายเป็นกะหล่ำปีครับผม จากนั้นก็กดปรุงอาหารกันครับ แต่ก่อนทำเราอย่าลืมกดตรงด้านขวามือเพื่อเลือกตัวละครกันก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะทำอาหารเมนูพิเศษของเฮโซไม่ได้นะครับ ถ้าทำครั้งแรกก็กดปรุงอาหารเองตามจำนวนไปก่อนนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมเคยทำแล้วเนาะ ผมก็จะปรุงอัตโนมัติเลยแล้วกันนะครับ ไปเลยทั้งหมด สิบ ครั้งเลยแล้วกันครับ โอเค ไปเลย เย้ทุกคนได้มาแล้วครับทั้งหมด สาม อันเลยนะครับ เมนูอาหารก็จะมีชื่อว่าความจริงเพียงหนึ่งเดียวนะครับ อันนี้เป็นอาหารเพื่อพลังโจมตี
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
ให้สมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเมนูพิเศษของเฮโซนั่นเองครับ
今日自分らしく
เป็นยังไงบ้างครับเมนูพิเศษของเฮโซทุกคนชอบกันบ้างไหมครับ
ご機嫌に過ごしたい。
ถ้าอยากให้ทำเมนูพิเศษของตัวละครเกนชินตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ
人と会うこと日々の小さな幸せ。一つ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
二つ選ぶように身にまとっ
รับชมกันนะครับเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ
たエスエヌエスのおかげで幸せの種植える。